ก่อนอื่นถ้าคุณอยากชมวิดีโอสุดเจ๋งแบบนี้อีก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ การสนับสนุนของคุณมีความหมายมากสำหรับเราในการทำรีวิวรถแบบจัดเต็มเช่นนี้ วันนี้เราจะพาคุณมาดูรถที่หลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างมาก นั่นก็คือ Scania Pickup Truck ปี สองพันยี่สิบหก คอนเซปต์ปิกอัพที่นำ ดี เอ็น เอ ของรถบรรทุกหนักระดับตำนานจาก Scania มาผสานเข้ากับดีไซน์รถกระบะยุคใหม่ ทั้งดุดันล้ำสมัยและเต็มไปด้วยพลังมาดูกันว่ามันจะทำผลงานได้ดีแค่ไหน ดีไซน์ภายนอกของ Scania Pickup สองพันยี่สิบหก โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าเอกลักษณ์สไตล์ Scania ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและทรงพลัง ไฟหน้าเลดดีไซน์คมเข้มช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ตัวรถมีทรงสูงบึกบึนพร้อมโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่กันชนเสริมความแข็งแกร่งและความสูงใต้ท้องรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับทุกสภาพถนน วัสดุตัวถังผสมผสานระหว่างเหล็กกำลังสูงและวัสดุน้ำหนักเบาเพื่อเพิ่มทั้งความแข็งแรงและประสิทธิภาพ ด้านท้ายเป็นกระบะที่ทนทานเหมาะสำหรับงานบรรทุกหนักและอุปกรณ์ต่างๆ ขุมพลังของ Scania Pickup สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่องานหนักอย่างแท้จริง มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบเรียง ห้าจุดห้า ลิตรเทอร์โบกำลังประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง เก้าร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะและระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเลือกได้ ทำให้ขับดีทั้งบนถนนดำและเส้นทางออฟโรด โหมดการขับขี่เฉพาะทางเช่นหิมะโคลนทรายและหินรวมถึงระบบช่วยลงทางลาดและช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ ทำให้รองรับทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ แม้จะเป็นรถที่ทรงพลัง Scania ก็พยายามให้มีความประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยีจากรถบรรทุกรุ่นซูเปอร์เช่นระบบควบคุมการปล่อยมลพิษอัจฉริยะ การบริหารแรงบิดที่เหมาะสมและระบบประหยัดน้ำมันขั้นสูงซึ่งอาจทำให้ปิกอัพรุ่นนี้มีอัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่ารถไซส์เดียวกัน ข้อมูลเบื้องต้นระบุว่าจะมีอย่างน้อย สอง รุ่นให้เลือก คือรุ่นดีเซลและรุ่นไฮบริดหรือไฟฟ้าบางส่วน ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติขั้นสูงและระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ โดยรุ่นไฮบริดจะได้ทั้งความประหยัดและแรงบิดที่ตอบสนองดีขึ้น ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ยูโรสำหรับรุ่นดีเซล และประมาณ หกหมื่นห้าพัน ยูโรสำหรับรุ่นไฮบริด โดยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ในตลาดยุโรปเป็นหลัก ภายในห้องโดยสาร Scania Pickup ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสบายเกินคาด เบาะหนังดีไซน์สไตล์รถบรรทุกระยะไกลของ Scania รองรับสรีระเป็นอย่างดีแผงคอนโซลเน้นผู้ขับขี่และให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบอัปเดต โอ ที เอ มีแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาแท่นชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หลายช่อง ระบบความปลอดภัยที่คาดว่าจะมีได้แก่กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยออกตัวบนทางชันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบควบคุมเสถียรภาพขั้นสูงซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีรถบรรทุกของ Scania โดยรวมแล้ว Scania Pickup สองพันยี่สิบหก เป็นคอนเซปต์ที่น่าประทับใจและทะเยอทะยานมาก ผสมผสานทั้งสมรรถนะงานหนักความทนทานเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสบายในแบบรถพรีเมียม หาก Scania สามารถผลิตออกมาจริงตามสเปคนี้ ก็อาจเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถกระบะไปอีกขั้น อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพจริงอัตราสิ้นเปลืองและราคาขายสุดท้ายจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จในตลาด แต่ศักยภาพของรุ่นนี้ถือว่าสูงมาก ขอบคุณที่รับชมการรีวิวเชิงลึกของ Scania Pickup Truck สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆและคอนเทนต์สุดพิเศษแล้วคุณล่ะ อยากลองขับ Scania Pickup ไหม คอมเมนต์บอกเราได้เลย